สำหรับอย่างแรกเราต้องมาที่ใน The End ก่อนเนาะ แล้วเราก็ฆ่ามังกรให้มันตายเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ End Gateway อยู่รอบๆเกาะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยมองหาดูว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ อย่างเช่นของผมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราฆ่ามังกรหนึ่งตัวเนี่ยเราก็จะได้ End Gateway หนึ่งที่แบบนี้ โดย End Gateway ถ้าเราเข้าไป เราก็จะมาโผล่ที่ End City แบบนี้ เพราะฉะนั้นการสร้างฟาร์มนี้เราต้องฆ่ามังกรให้ได้สองตัว ย้ำนะว่า สอง ตัว พอทุกคนฆ่ามังกรสองตัวเนี่ยเราก็จะได้ End Gateway สอง ที่แบบนี้ ที่แรกเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้งานในการวาร์ปไปที่ End City ส่วนอันที่สองเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้งานในฟาร์มนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีสองอันแบบนี้ก่อน แล้วทีเนี้ย End Gateway เนี่ยมันก็จะมีสองแบบก็คือจะเป็น End Gateway ที่อยู่บนพื้นแบบนี้ เราก็สามารถเดินไปแล้วก็ต่อตัวขึ้นไปที่ End Gateway ได้เลยเนาะ แบบเนี้ยมันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเนาะ แต่ในคลิปนี้ผมจะสอนสำหรับคนที่เป็นแบบนี้เห็นปะ มันอยู่ด้านนอกของเกาะเห็นไหม เพราะฉะนั้นการสร้างตรงเนี้ยมันอาจจะยากมากขึ้นเล็กน้อย ส่วนคนที่เป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องต่อตัวออกไปด้านนอกของเกาะเนาะ สามารถต่อตัวขึ้นไปแล้วสร้างฟาร์มได้เลย ส่วนคนที่เป็นแบบนี้เราจะยืนให้ตรงกับตรงกลางตรงนี้ก่อน ยืนให้มันตรงกลางตรงนี้พอดีเลย แล้วเราก็เดินไปด้านหน้าเนาะ จากนั้นเราจะใช้เป็นบล็อกใบไม้ในการเดินเข้าไป แล้วก็ไปถึงตรงนั้น เราก็ต่อออกไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราต่อออกมาแล้วเนี่ย ทุกคนจะต่อออกมาเท่าไหร่ก็ได้นะ ไม่ต้องให้พอดีแบบเป๊ะๆก็ได้ ของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณด้านหน้าตรงนี้ แล้วผมจะต่อตัวขึ้นไป เพราะว่าเราเนี่ยจะทำจุดยืนแค่นั้นเอง ก็แล้วแต่เลยว่าจะให้มันชิดมากกว่านี้ก็ได้ หรือให้ไกลมากกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ ผมต่อทางแบบนี้ให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วเราก็ต่อออกมาด้านล่างเนาะ จนกว่าจะถึงตรงนี้ แล้วเราก็จะยืนฝั่งนี้ จากนั้นวางบล็อกดินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ไม่ใช่ด้านล่างตรงนี้นะ ไม่ใช่นะ มันจะอยู่ประมาณตรงเนี้ย อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าจะวางฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ หรือด้านข้างตรงนี้ ก็วางได้เหมือนกัน แล้วเราก็วางเห็ดด้านบนตรงนี้ เราจะใช้เป็นเห็ดสีแดงแบบนี้ จากนั้นตรงเนี้ยเราจะปลูกต้นเห็ดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะทับตรงกลางตรงนี้ ถ้าใครที่ดวงดีหน่อยเนี่ยอาจจะปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วมันทับตรงนี้เลย ของผมเนี่ยมันไม่ทับตรงนี้ มันเป็นต้นสูงแบบนี้เลย เราก็ขุดออกให้หมด แล้วปลูกใหม่ ปลูกรอบที่สามยังไม่ได้ รอบที่สี่ก็ยังไม่ได้ รอบที่ห้าก็ยังไม่ได้นะฮะ แล้วก็รอบที่หกก็ยังไม่ได้ รอบที่เจ็ดเรียบร้อย ของผมเนี่ยใช้ประมาณเจ็ดรอบนะ ของทุกคนอาจจะน้อยกว่านี้ หรือว่าอาจจะมากกว่านี้ก็ได้เนาะ มันจะทับแบบนี้ แล้วตรงกลางเนี่ยมันจะหายไปเลย เนี่ยแหละฮะที่เราต้องการนะ แล้วเราก็ขุดต้นเห็ดออกให้หมดเลย หลังจากนั้นให้เราวางต้นทานตะวันบนดินตรงนี้ ต้นทานตะวันเนี่ยเราวางเพื่ออะไรใช่ไหม เพื่อที่ว่าเราจะดูทิศทางว่าตรงไหนเป็นจุดในการปั๊ม Wither นั่นเอง เราจะยืนทางด้านหลังของต้นทานตะวันเท่านั้น ฝั่งนี้เห็นไหมคือฝั่งด้านหน้า เห็นไหมฝั่งนู้นเนี่ยเห็นไหมคือฝั่งด้านหน้า ส่วนฝั่งนี้คือด้านหลังของต้นทานตะวัน แสดงว่าเราต้องสร้างฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหลัง แล้วเราจะยืนฝั่งนี้ในการปั๊ม Wither นั่นเอง เพราะฉะนั้นให้เราวาง obsidian ตรงกลางตรงนี้สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านใน ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา เราจะวางแบบนี้ เห็นไหม อยู่ทางด้านหลังนะ แล้วเราก็วาง obsidian ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ด้วยเราจะวางลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นการวางแบบนี้เราต้องจำให้ได้นะ เพราะตอนที่เราใช้งานเนี่ย obsidian ตรงนี้มันจะพังทลาย แล้วเราต้องมาสร้างใหม่โดยการวางบล็อกเข้าไปแบบเดิมเป็นแบบนี้ แล้วตรงนี้เราก็สามารถขุดออกได้เลย ต่อมาเนี่ยเราจะลดระดับจุดยืนของเราตรงนี้ก็คือระดับสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะยืนทางด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้เราขุดแบบนี้ แล้วเราก็ลดลงมาแบบนี้เนาะ จากนั้นให้เราต่อแบบนี้ เราถึงจะสามารถยืนแล้วก็สร้างตรงนี้ได้แบบนี้เนาะ บล็อกตรงนี้เราก็สามารถขุดออกได้เลยมันจะเท่าตัวละครของเราเลย เห็นไหม ถ้าเรายืนแบบปกตินะ แล้วเราจะวางบล็อกทางด้านข้างออกไปเจ็ดบล็อกทุกด้านเลย ฝั่งนี้บล็อกที่หนึ่งแล้วเนาะ บล็อกที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วตรงนี้เราก็สามารถขุดออกได้เลยจากนั้นให้เราตีกรอบด้านข้างให้มันเท่ากัน ต่อมาตรงช่องที่เหลือเนี่ยที่มันเว้นว่างไว้ให้เราวางบล็อกจนกว่าจะเต็มพื้นที่ทั้งหมดเลย พอเราวางพื้นที่ด้านล่างจนครบแล้วเนาะ เราจะทำกำแพงล้อมรอบตรงนี้ด้วยระดับความสูง สิบบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ แล้วเราก็วางต่อไปเรื่อยๆ จนครบรอบทิศทางเลย หลังจากที่เราวางกำแพงล้อมรอบจนครบแล้วเนาะ เราจะทำน้ำ Infinity ด้านบนตรงนี้ ให้เราต่อบล็อกด้านข้างแบบนี้ก่อน แล้วเราก็วางน้ำมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยตักน้ำตรงนี้ แล้วเอามาวางด้านข้างตรงนี้ทั้งหมดเลย เราจะวางให้มันทั่วทุกพื้นที่เลยด้านข้างแบบนี้ ถ้าเราวางไม่ครบทั้งหมดเนี่ยฟาร์มตรงนี้มันจะมีปัญหาได้ อย่างเช่นผมเว้นไว้ตรงนี้ แล้วผมวางแบบนี้เลย ถ้าเป็นแบบนี้มันจะมีปัญหาได้ เราก็ต้องวางให้มันครบ ตรงนี้ยังไม่ได้วาง เราก็วางเข้าไป พอทุกคนวางครบทั้งหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถอุดได้เลยเนาะ จากนั้นเราจะทำทางขึ้นมายังในฟาร์มของเราตรงนี้ ซึ่งเราจะเปลี่ยนทิศทางบล็อกใบไม้ตรงนี้ที่เราเคยวางไว้ เราจะย้ายตรงเนี้ยมาวางทางด้านข้าง ให้มันตรงกับตรงกลางตรงนี้เลย เราก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ให้มันตรงกันแบบเนี้ยนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นจุดยืนของเราเนี่ยเราก็ต้องหาใหม่ใช่ไหม ถ้าเรายืนแบบนี้เราก็ต้องยืนให้มันอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ เราก็ต่อออกไปเรื่อยๆแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้เราก็สามารถขุดออกได้เลยเนาะ เราไม่ต้องการแล้ว ผมจะต่อออกมาให้มันเลยไปเลย เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนคือตรงกลางนะ เราก็ดูด้วยสายตาก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะประมาณตรงนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนพื้นด้านล่างตรงนี้เป็นบล็อกธรรมดา จากนั้นวางนั่งรางขึ้นไปด้านบน อันนี้คือผมเนี่ยดูด้วยสายตาแล้วมันเป๊ะพอดีนะ ถือว่าสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าใครที่มันไม่ได้เป๊ะก็ไม่เป็นอะไร เพราะเป็นทางขึ้นมายังในฟาร์มของเราเฉยๆนะ จะวางตรงมุมก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ส่วนบล็อกที่มันเลยออกมาเนี่ยเราก็สามารถขุดออกได้เลยเนาะ แบบนี้ แล้วบล็อกด้านล่างเนี่ยเราอาจจะเพิ่มพื้นที่เป็นการป้องกันการตกลงมาเนาะ สำหรับขั้นตอนการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้เลย แล้วก็เตรียม soul sand แล้วก็หัว Wither Skeleton เนาะ เราจะเตรียมสองอย่างนี้ จากนั้นให้เราลงไปในน้ำตรงนี้ แล้วก็มายืนตรงนี้เลย จากนั้นวาง soul sand ด้านบนตรงนี้ ไม่ใช่ด้านในนะ มันจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา จากนั้นวางหัวทางด้านซ้าย ด้านขวา จากนั้นถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ย เราก็สามารถวางหัว Wither ตรงกลางได้เลยเนาะ แบบนี้ Wither เนี่ยมันจะเกิดออกมาแบบนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยรีบขึ้นไปด้านบนแบบนี้เพื่อป้องกันการระเบิดของ Wither นั่นเอง ถ้าเราอยู่โหมด Survival เนี่ยบางครั้งมันอาจจะยิงมาโดนตัวเราก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้จุดยืนของเราเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปยืนทางด้านล่างตรงนั้นเลย หรือบางคนอาจจะใส่ชุดเกราะอยู่เนาะก็สามารถยืนดูตรงนี้ก็ได้ รอจนกว่า Wither มันจะตายไปเอง เพราะหลอดเลือดเนี่ยมันจะลดทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตายแบบอัตโนมัติเลย เรามีหน้าที่แค่ยืนรอแค่นั้นไม่ต้องออกห่างไปไกลนะผม อยู่ประมาณตรงนี้ รอจนกว่ามันจะตาย แล้วเราจะได้ Nether Star แล้วถ้าสมมุติว่าทุกคนตายในฟาร์มตรงนี้ แล้วทุกคนเนี่ยไปเกิดใหม่ใช่ไหมฟาร์มตรงเนี้ยมันจะ bug ทันทีเลย ผมก็เลยแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยมายืนทางด้านล่าง ตรงนี้จะปลอดภัยมากกว่านั่นเอง สำหรับตอนเนี้ย Wither เนี่ยมันมีเกราะเห็นป่ะ มันก็ยังโดน damage เลือดลดไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นการใช้งานตรงเนี้ยมันก็จะใช้งานได้เรื่อยๆ จนกว่า Wither มันจะตายไปเอง เรียบร้อยแล้วครับผม รอมันระเบิดก่อนนะตรงนี้ เราต้องอยู่ไกลๆหน่อย โอเค ระเบิดเรียบร้อย ทีนี้การใช้งานครั้งต่อไปเนี่ย เราต้องเคลียร์ตัวที่มันอยู่ตรงนี้ก่อน ก็คือ Wither Skeleton เนาะ เราสามารถยืนตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ดาบในการตีแบบนี้ จนกว่ามันจะตายแบบนี้ ส่วนบางครั้งเนี่ย มันอาจจะหล่นลงไปด้านล่างก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ด้านล่างแบบนี้ เราก็สามารถใช้ดาบตีด้านบนก็ได้ เห็นปะหรือจะลงไปไฟกับมันแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ให้มันตายแบบนี้ แล้วเราก็เก็บของด้านล่างให้หมดเลย ส่วน Nether Star ให้เรากดกระโดดด้านข้างตรงเนี้ย กระโดดเข้าไปปุ๊บ มันจะเก็บเข้าตัวแบบนี้เลย หรือจะต่อบล็อกออกไปด้านข้างแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ไปเก็บแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วการใช้งานครั้งต่อๆไปเนี่ย เราต้องทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นแบบเดิม ตรงเนี้ยเราเคยวางอะไรไว้ เราก็วางให้เป็นแบบเดิม แล้วบล็อก obsidian เนี่ยที่เราได้คืนมาเนี่ย นั่นแหละฮะ ให้เราวางคืนแบบเดิม ก็คือตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เราจะวางคืนแบบเดิมทุกอย่าง ย้ำนะว่าแบบเดิมทุกอย่าง เราถึงจะสามารถใช้งานในฟาร์มนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ตอนเนี้ยผมวางครบทั้งหมดแล้วนะ ถ้าผมจะใช้งานอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เราก็สามารถใช้งานได้เลย แบบนี้ รอดูนะ มันก็จะสามารถใช้งานได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดเลย ขอย้ำอีกครั้งว่าบล็อกที่วางตรงเนี้ย เราต้องวางให้เหมือนเดิมทุกครั้งก่อนการใช้งานในฟาร์มนี้ ต้องวางเหมือนเดิม ไม่อย่างนั้นฟาร์มมันจะมีปัญหาได้ ตรงนี้หวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนเนาะ แล้วการใช้งานในฟาร์มเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ใช้งานได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะจะมีบางครั้งที่ผมเคยเจอนะ ตัว Wither เนี่ยมันยิงลงไปด้านล่าง แล้วพื้นเนี่ยมันพังแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นการใช้งานในฟาร์มเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ผมก็เลยจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยลองเช็คพื้นที่ด้านข้างดีๆด้วย ว่ามันพังแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามันพังเนี่ยให้ทุกคนมาซ่อมแบบนี้ด้วย ถ้าเราไม่ซ่อมเนี่ยการใช้งานครั้งต่อๆไปเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นั่นเอง เนี่ยฮะยังพูดไม่จบเลยด้านข้างตรงนี้เห็นปะน้ำมันหายไปแล้วเนี่ยแหละฮะการใช้งานมันได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมบอกไปเลย แล้วเราก็วางน้ำคืนเนาะตรงนี้ แล้วถ้าใครที่อยากให้ผมสอนสร้างฟาร์มอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันเนาะ บ๊ายบายจ้า